สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ตาตูบตาโป คือตื่นแต่ดึก คือเฮ็ดเวียกแล้ว แต่ว่าก็ยังหน้าตาบ่ค่อยสดใสปานใดแหละ มันแบบใด ยายใส่เสื้อหมากกะแลงมาสวนค่ะพี่น้อง มาเก็บสะระแหน่ เก็บต้นหอม ผักชี สิไปลาบปลาดุกค่ะ มื้อเช้า เช้านี้นะคะ ซื้อปลาดุกย่างไว้แล้ว จะทำลาบปลาดุกกินกันนะคะ กับคุณยาย แต่ก็มาเก็บผักก่อน เห็นบรรยากาศแล้วอดไม่ได้ พี่น้อง ว่าสิอวดบักม่วงนะคะ บักม่วงรุ่นแรกหน่วยใหญ่คักแล้วเด้ บางส่วนก็ต้องเอาถุงออกนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมันจะลวกแล้วก็หล่น แต่ว่าอยากอวดแฮง ไป พาไปเบิ่งค่ะ ตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างที่บ่ห่อนะคะ นี่บ่ห่อ นี่ปล่อยให้เขาใหญ่ค่ะ บางส่วนก็เริ่มออกดอกใหม่ แต่ว่ามันต้องใส่ยาซอยค่ะพี่น้อง เพราะว่าแมงอะลงแฮงโพด นี่ค่ะ ดูใกล้ๆว่ามันก็ใหญ่มากแล้วนะคะ ลูกไหนที่มัน เขาก็จะห่วงหล่นไป ห่วงแล้วก็หล่นไปเองนะคะ ลูกที่ไม่สวยจะเห็นนะคะพี่น้อง หน่วยใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่อีหลีนะคะ นี่ประทับใจ ประทับใจว่าเขาใหญ่นะคะ แต่จะมีสองลูกที่แบบว่าเจ้าของสวนเองภูมิใจเสนอ โอ้ย อันนี้ก็ใหญ่แฮงแล้วพี่น้อง ใหญ่คักแล้วนะคะ ต้นนี้จะสีทองอีหลีค่ะพี่น้อง สีทอง ว้าย นั่นบ่เห็นหล่นบ่เนี่ย นั่นนะคะ นี่คือต้นนี้ก็ออกสีทองแฮง นั่นหล่นแล้วนะคะเนี่ย บ่ได้ห่อเขา นี่ห่อไว้ในถุงนะคะ นี่บางส่วนก็ห่อ นี่จะเห็นว่าเป็นสีทองจริงๆ ต้นนี้จะสีทองมาก ตอนที่ไปเลือกต้นมา เขาก็การันตีบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ว่าต้นไหนมันทองแบบใด ทอง สีทองคัก หรือว่าออกเป็นสีธรรมดา แต่ความใหญ่ของเขาก็จะใหญ่แบบเท่าๆกันหมดแล้ว แต่จะมีสองลูกนะคะ ที่ประทับใจ นี่ต้นใหญ่ เห็นบ่คะนี่ อันนี้ก็ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากแล้ว นี่ค่ะ ใหญ่มากแล้ว บางส่วนก็ห่อนะคะ บางส่วนก็ไม่ห่อ เพราะว่ามันอยู่ในการช่วงทดลองนะคะ สำหรับเกษตรทดลอง เกษตรทดลอง นี่เห็นบ่ค่ะ ใหญ่แฮงนะ หน่วยนี้ก็ใหญ่แฮง นี่ค่ะ ก็จะออกสีทองๆตรงขวนเขานะพี่น้อง สองหน่วยแรกนะคะ ที่แม่ลุงบอกว่าจะนำเสนอว่ามันใหญ่แฮงพี่น้อง คันใหญ่แฮง ใหญ่คักอีหลีค่ะนี่ หนักโอนตวนเลย ก็ปาดถุงนะคะ ก็บ่แม่นปาด เขาเอิ้นว่าใส่กรรไกรตัด น้ำก็สิบ่ได้อยู่นี่ หรือว่ามัน น้ำเข้าไปก็สิ น้ำก็สิไหลออกว่าซั่น ตามทดลองนะคะเนี่ย สองหน่วย สองหน่วยแรกที่ว่าใหญ่กว่าหมู่ แต่ว่าตอนนี้น้องๆ ตามมาติดๆ แล้ว <coughs> ต้นนั้นสิบ่ได้ห่อเลย นี่นะคะ อากาศก็เย็นดีค่ะพี่น้อง เช้านี้ เช้าเช้าเย็นดี โอ้ย เหยียบเขียว ตั้งดิน นี่เขา นี่ห่อแล้วเขาลวกนะคะ นี่เขาลวกไปเลยนะคะ ก็เลยต้องถอดถุงออก มันเหมือนว่าเขาตั้งดินแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันหายใจบ่ออกหรือจั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าเจ้าของก็อยู่ในช่วงทดลอง นี่บ่ฮู้ว่าเขาสิ 100% บ่ แล้วเขาก็ มันมีจุดอะ จุดสีดำๆ เขาอยู่กับดินนะคะ เพราะว่าก็ต้องคอยศึกษาไปเรื่อยๆ ว่า โอ้ย เสียงตรงอย่าง มองก็อยู่ในมือ ไม่หล่น เก็บเมือบ้าน จริงสีทองมันก็ต้องประมาณนี้ค่ะ ของแท้ ออกสีทองๆ นะคะ แต่ว่าพอไปซื้อแล้ว ไปซื้อต้นออกมาแล้ว มันก็บ่ทองปานใด เพราะว่าตอนมันเป็นต้นเราก็บ่ได้สามารถได้การันตีได้เนาะว่า พอมันออกผลออกลูกมาแล้วมันสิทองส่ำใด เก็บบักเขือไปกินกับลาบปลาดุกนำ เขืออ่อนๆ ใหม่ๆ นี่ บางหน่วยเขาก็จะออกขั้วเขียวนะคะ สีทองๆ บักพริกต้นเก่า เก็บกินแน่บ่กินแน่ เพราะว่าเจ้าของอีแม่ลาวกินเผ็ดบ่ได้ คุณยายกินเผ็ดบ่ได้ สะออนบ่นะคะพี่น้อง โอ้ อยากเฮ็ดอยู่ดอกคลิปค่ะ แต่ว่าบางมื้อก็เมื่อยกับอยากเฮ็ดสวนแล้วก็มีธุระหลายอย่าง ช่วงนั้นก็บุญเนาะค่ะ บุญแล้วก็เจ้าของถ่าย MV นำ เมื่อยล้าต่อเนื่อง บัดนี้อากาศก็ร้อนค่ะ ยามเว็น อยากปลูกผักอีตู่ให้เต็ม ยายออกมา ขยายออกมาเรื่อย แต่ว่าก็ต้นเขาก็บ่อนแล้ว ทั้งเวลานำ ต้นเขาก็ เบี้ยเขาก็ใหญ่บ่ทัน เจ้าของก็เอามาปลูก ปลูก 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 แล้วก็ใหญ่บ่ทัน ผักอีตู่ก็เฮ็ดได้ ช่วงนี้จะเป็นราคา ผักอีตู่ลาวเฮาน่ะค่ะ มันปลูกยาก เก็บบักเขือก่อน ปล่อยตามนั่นเด้ หดแต่น้ำค่ะช่วงนี้ ถ้ามีน้ำเขาก็ออกลูกให้กินแค่นั้นพอ บ่ต้องไปใส่สารเคมี คิดพ้อยามเจ้าของกินแล้วก็ บ่เจ้าของกินเอง บ่ได้ถากฮอดหญ้า <laughs> ใส่สารเคมีนี่คือบ่แม่น บ่ได้ถากฮอดหญ้าพร้อม เห็นหญ้างามๆ ว่าสิเอาไว้ให้ป้าผู้เพิ่นเลี้ยงงัว ให้เพิ่นมาเก็บเอา อ้วนมาเก็บเอานะ ให้เพิ่นมา บ่เขียนไว้นี่มันเทขี้ดินครับ ต้องปลูกผักอีตู่ใส่นะคะ หม่องใดสปริงเกอร์น้ำเฮามันหมุนไปฮอด ปลูกผักอีตู่ใส่มันเลย มื้อละ 10 ต้น 20 ต้นก็ได้หลายไปเอง เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุนนะคะ ผักอีตู่ เฮาแค่ดูแล ผักอีตู่เราแค่ดูแล เพราะว่าเรามีเบี้ยมัน แต่ก่อนมันเกิดกับหน่วยแห้ง ต้นแห้งมัน เนี่ย เราเอาออกก็มีนะคะ บางส่วน เพราะว่าย้าน เนี่ย มันเป็นจุดดำๆ ก็คิดนำเขาเด้ บางเทื่อก็ได้ ย้านว่าเขาสิร่วง มันมีอะไรไปสะกิดเขาแล้วร่วงหล่น เริ่มใหญ่คักแล้วค่ะ ได้สะระแหน่ ได้ต้นหอม ได้ผักชี เอาหยังอีกเนาะ ปล่อยปลานำเด้อค่ะพี่น้อง ปลานิล 500 ปลาตะเพียน 200 แล้วก็ปลาหมอชุมพรอีก 100 นะคะ ทดลองปลาหมอชุมพร เพราะยังไม่เคยปล่อย ไม่เคยเลี้ยง เคยเลี้ยงปลานิล เคยปล่อยปลานิลมาแล้วนะคะ ในบ่อพักน้ำ น้ำเจาะเฮานะคะ นี่แหละค่ะ ผักอีตู่ที่ปลูกไว้ก่อน นี่ก็จะปลูกประมาณนี้นะคะ ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้ได้ตัดขายไปแล้วหนึ่งรอบ จริงๆ แล้วไม่ใช่หนึ่งรอบ สองรอบนะคะ เพราะว่ารอบแรกตัดอาศัยว่าน้องเขาก็จะออกดอกแล้วมันจะไม่งาม ก็เริ่มบ่งลงเลย เขาเริ่มโป่งขึ้นมาอีกแล้ว ใส่ปุ๋ยนะคะ ตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย สังเกตเบิ่งว่าแม้แต่ผักอีตู่ที่ว่าง่าย ที่ดูแล เรียกผู้ที่ดูแลง่ายที่สุดแล้ว ก็ยังมีบ่งนะคะ ช่วงนี้บ่งแฮง พี่น้องที่ว่าผักกะหล่ำดอก บ่เป็นดอก บ่แม่นเด้ มันบ่แม่นกะหล่ำดอกค่ะ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าเขาเป็นบรอกโคลีนะคะ พี่น้องเอ้ย เป็นบรอกโคลี ว้าย 8 นาทีแล้วฝอย คันได้เว้าเรื่องสวนยาวๆ เลย เอ้า พี่น้อง คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ รุ่งนภา Official นะคะ ช่องรุ่งนภาลำเพลิน Official นะคะ คืนบอสเพิ่นไปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากช่องใหม่นำแน่นะคะ เข้ามาเบิ่งก็กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันนะคะ ทุกกำลังใจที่ติดตามกันจะมาฮอดทุกมื้อนี้นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ สำหรับรุ่งนภา คลิปนี้ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ